ประตูกั้นสามขา เป็นประตูควบคุมการเข้าออกทางเท้าประเภทหนึ่งที่ใช้กันทั่วไปในพื้นที่สาธารณะ เช่น สถานีรถไฟ สนามบิน และสนามกีฬา ซึ่งนิยมใช้กันมาก เราสามารถเห็นได้ทั่วไป ประตูได้รับการออกแบบ เพื่อควบคุมการจราจรบนทางเดินเท้า และป้องกันการเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ด้วยการจำกัดการเข้าทีละคน ลดความเสี่ยงต่อความแออัดและอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ติดตั้งง่ายและบำรุงรักษาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำจากสแตนเลสคุณภาพสูง ซึ่งทำให้ทนต่อการสึกหรอ ใช้งานยาวนาน ทำให้เป็นโซลูชันควบคุมการเข้าออกที่คุ้มค่า สามารถตั้งค่าให้ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการเข้าออกต่างๆ ได้ เช่น เครื่องอ่านบัตร เครื่องสแกนไบโอเมตริก หรือเครื่องขายตั๋ว ประตูถูกตั้งค่าให้มีความปลอดภัยสูงสุด มักใช้ร่วมกับมาตรการรักษาความปลอดภัยอื่น ๆ เช่น กล้องวงจรปิด และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยกรณีมีเหตุร้ายเกิดขึ้น สามารถช่วยให้องค์กรปฏิบัติตามกฎระเบียบ และความปลอดภัย โดยการควบคุมการสัญจรไปมาของผู้คนที่เข้า และออกจากอาคารได้ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ